ชื่อเรื่องเจ้าสุนัขจิ้งจอกและเจ้านกฮูก ในป่าทึบที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และแสงจันทร์ส่องสว่างในยามค่ำคืนมีเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าเฟนและเจ้านกฮูกตัวหนึ่งชื่ออวาเจ้าโอลิเวอร์อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันแม้ว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกจะเป็นสัตว์ที่ฉลาดและมีความสามารถในการหากินในเวลากลางคืนส่วนเจ้านกฮูกเป็นสัตว์ที่มีสายตาคมและมีความสามารถในการบินสูง แต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการแบ่งปันความรู้และการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างชุมชนที่ดีขึ้น เจ้าเฟนเป็นสุนัขจิ้งจอกที่มีขนสีส้มและมีความฉลาดเขามีความสามารถในการหากินและการปรับตัวในสภาวะต่างๆเจ้าเฟนเป็นสัตว์ที่มีความอยากรู้อยากเห็นและพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่เสมอ เจ้าโอลิเวอร์เป็นนกฮูกที่มีขนสีเทาและมีสายตาคมเขามีความสามารถในการบินและการมองเห็นในที่มืดเจ้าโอลิเวอร์เป็นสัตว์ที่ชอบการสังเกตและพร้อมแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่น วันหนึ่งขณะที่เจ้าเฟนกำลังหากินในป่าเจ้าโอลิเวอร์ก็บินมาและถามว่าเจ้าเฟนเจ้ากำลังทำอะไรในวันนี้ เจ้าเฟนตอบว่าวันนี้ฉันกำลังหากินและสำรวจป่าฉันคิดว่าการแบ่งปันความรู้และการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างชุมชนที่ดีขึ้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เจ้าโอลิเวอร์ยิ้มและพูดว่าชีวิตของฉันเต็มไปด้วยการบินและการสังเกตฉันคิดว่าการใช้ความสามารถในการบินและการมองเห็นในที่มืดเพื่อช่วยผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน เจ้าเฟนพยักหน้าและพูดว่าฉันเห็นว่าเจ้ามีสายตาคมและความสามารถในการมองเห็นในที่มืดแต่ฉันก็เชื่อว่าการแบ่งปันความรู้และการทำงานร่วมกันก็มีความสำคัญ ไม่นานหลังจากนั้นป่าเริ่มประสบปัญหาเมื่อเกิดไฟป่าทำให้สัตว์หลายตัวต้องหาทางเอาตัวรอดและย้ายที่อยู่ เมื่อเจ้าเฟนเห็นว่าสถานการณ์เริ่มเลวร้ายและสัตว์หลายตัวต้องการความช่วยเหลือเขาตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากเจ้าโอลิเวอร์ในการหาทางแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือสัตว์ในป่า เจ้าโอลิเวอร์เห็นความจริงจังของสถานการณ์และตระหนักถึงความสำคัญของการแบ่งปันความรู้และการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างชุมชนที่ดีขึ้น เขาจึงใช้ความสามารถในการบินและการมองเห็นในที่มืดเพื่อหาทางหนีและเตือนสัตว์ต่างๆ เจ้าเฟนและเจ้าโอลิเวอร์ทำงานร่วมกันโดยเจ้าสุนัขจิ้งจอกใช้ความฉลาดในการวางแผนและหาทางหนี ส่วนเจ้านกฮูกใช้ความสามารถในการบินเพื่อสอดส่องและนำทางสัตว์ต่างๆเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายและไฟป่าลดลงสัตว์ในป่าต่างก็ได้รับความปลอดภัยและสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเจ้าเฟนและเจ้าโอลิเวอร์ได้นั่งคุยเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกเขาตระหนักว่าความสำเร็จในชีวิตมาจากการแบ่งปันความรู้และการทำงานร่วมกัน บทเรียนความสำเร็จในชีวิตมาจากการแบ่งปันความรู้และการทำงานร่วมกันการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการเผชิญกับปัญหาและการทำงานร่วมกันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นในชีวิต จุดเด่นของนิทานนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการแบ่งปันความรู้และการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างชุมชนที่ดีขึ้นการใช้ความสามารถของแต่ละคนในการเผชิญกับปัญหาและการทำงานร่วมกันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นในชีวิต